จำฉันไม่ได้เหรอ
จงหนิง
ไม่เจอกันหลายปี เธอสวยขึ้นตั้งเยอะแน่
ยังจำเรื่องสมัยเด็กได้ไหม
อ๋อได้สิฉันไม่เคยรังแกเธอนะ
อืมตอนฉันถูกพี่ใหญ่รังแกเธอก็คอยช่วยฉันน่ะ
เออจริงสิ อี้เผิงไปไหนแล้วล่ะ
หนีไปเมืองนอกแล้ว
อี้เผย คนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเขาเป็นใครเหรอ
พี่สะใภ้ฉันเอง เขาเป็นบ้า
ฮะ
เออ เธอคิดจะรักษาซิ่วซินเหรอ
ครับคุณลุง
พ่อคะหนูขอร้องเขาเอง
ฉันก็เต็มใจด้วย
เธอรู้เรื่องของซิ่วซินได้ยังไง
หนูบอกเขาแล้วค่ะ
เฮ้ย เอาเรื่องแบบนี้ไปเล่าให้เขาฟังได้ยังไง
อาซอคะ อาซอฉันคืออี้เพย เพื่อนฉันคุณหูค่ะ
อีเพิง คนสารเลวไม่มีหัวใจ
อาซอจำคนผิดแล้วเขาไม่ใช่พี่ใหญ่นะคะเขาแซ่หูต่างหากล่ะ
ทำไมคุณถึงได้ชอบแมวจังเลย
เด็กดี อย่าดื้อนะรู้ไหม ต้องมีคุณธรรม อย่าทิ้งฉันไปไหนนะ
อาซอ อาซอ
คุณ คุณไม่ใช่อี้เผิง
ไม่ ผมคือหูจ้องหนิง
หูเจ้าหนิง คุณเป็นเพื่อนนักเรียนของฉันเหรอ
ผมเป็นเพื่อนของคุณ
นึกไม่ถึงว่าฉันจะปีนขึ้นมาบนนี้ไหว
วันนี้สีหน้าคุณดูดีมากเลย
เหรอ
คุณหิวหรือยังครับ
ยังค่ะ
ถ้างั้นก็ดื่มน้ำแล้วกัน ผมใช่อี้เผิง
ไม่
ซิวซิน คุณจะต้องลืมอี้เผิงให้ได้อะ
ฉันเกลียดเขา ฉันลืมเขาไม่ลง
คนละเลวแบบนั้นอะ คู่ควรให้คุณคิดถึงด้วยเหรอ หรือว่าเขายังทำร้ายจิตใจคุณไม่พอ ซิวซิน ได้โปรดเชื่อผม ผมพูดกับคุณด้วยความจริงใจ อยากเห็นคุณมีความสุข
เจ้าหนิง หากไม่มีคุณ ไม่ว่าความหวัง หรือความกล้าฉันก็ไม่มี
ทำไมเธอถึงไม่ยินดีกับตัวเองล่ะ
นี่เธอพูดอะไรเนี่ย
หรือว่าเธอไม่รู้ใจของฉันจริงๆ
ทำไมเธอถึงรักฉัน
ฉันก็ไม่รู้ รู้แต่ ฉันรักเธออย่างหมดหัวใจ
ฉันไม่เคยนึกมาก่อน ว่าเธอจะรักฉัน ฉันเห็นเธอเหมือนน้องสาวฉันมาตลอด
ฉันไม่อยากให้เธอเห็นฉันเป็นน้องสาวนะ
อีเพย อีเพยเอ้ย
คุณลุงครับ
เออ
เธอไม่เป็นไรแล้ว
โอ้
โชคดีที่เรามาทัน
เออ
อาโส
อย่าร้องนะจ๊ะ อย่าร้องนะ นี่ฟังนะ เรื่องทุกเรื่องมันย่อมต้องมีทางออก
เรื่องของฉันใครก็ช่วยไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
บางที ฉันอาจช่วยเธอได้นะ
ฉันจะพูดยังไงดีล่ะ
ค่อยๆพูดก็ได้จ้ะ
ฉันกับจงหนิงเราโตมาด้วยกัน เขาดีกับฉันมาตลอด ตอนที่ฉันช่วยเขารักษาพี่ พวกเราช่วยกันหาวิธี เขาเครียดฉันก็เครียดไปด้วย เขามีความสุข ฉันก็มีความสุขกว่า พอเขารักษาพี่หาย ฉันก็หลงรักเขา ฉันลืมเขาไม่ได้
ซิวซินซิวซิน ซิวซิน ซิวซิน ซิวซินทำไมคุณไม่บอกผมสักคำก็หนีออกมา ผมว่าจางบอกว่าคุณหายไป ผมก็เป็นห่วงแทบแย่
คุณหูจงหนิงคุณเจ้าอี้เพ่ย ขณะนี้พวกคุณอยู่ต่อหน้าพระเป็นเจ้าเพื่อจะกล่าวคำสาบานว่าจะอยู่ด้วยกันไปชั่วชีวิต หูจงหนิงต่อหน้าพระเป็นเจ้าคุณยินดีจะรับเจ้าอี้เพ่ยเป็นภรรยาจะร่วมทุกข์ร่วมสุขดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปหรือไม่
ยินดีครับ
อืม